สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จ๋าก็มีแนวทางมาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ อยากได้นะคะ ตัวเลขที่แบบว่า แบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันแบบเป็นเลขมงคลด้วย แล้วก็เป็นเลขดังด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเลขนี้นะรูดจนหมดแผงนะคะ คือว่าหมดแผงไปแล้วเนาะคือดังมากอะนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า เพราะว่าสถิติการออกเลขอั้นเนาะเยอะมากนะคะในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะสองตัวสามตัวเนาะออกเลขอั้นกันทั้งนั้นเลย ดังนั้นนะคะวันนี้ถ้าใครมีลอตเตอรี่ในมือ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะลุ้นโชคอะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะ จะมาดูแนวทางตัวเลขกันนะคะอ่ะใครที่ตามเขยบุรีรัมย์นอกจากไม่ได้ลงเลยนะคะสำหรับงวดนี้อ่ะเดี๋ยวเขยบุรีรัมย์นะคะเขาไม่สนเลขดับนะคะ บอกเลยไม่สนเลขดับจับให้เต็มๆดังนั้นนะคะ ในวันนี้ถ้าใครชอบชุดไหนก็จัดถ้าใครขัดก็ผ่านเนาะอ่ะแล้วก็รวมถึงของหลวงพระบางด้วยนะคะที่ เอฟ ซี ถามมานะคะ ส่วนเอสเกกับอ่า อ่าหวยหมูป่าแอนนะคะแอดหมูป่าเดี๋ยวรอก่อนนะคะเพราะว่ามันจะเห็นข้อมูลอยู่แล้วมันจะหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอข้อมูลจะจะรีบลงคลิปให้ดูนะคะว่า ของหมูป่ากับแอดเกคือตัวไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเจอชุดไหนแล้วจะจะลงให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับนะคะชุดแรกของเรานะคะจะเป็นข้อมูลของหลวงพระบางเนาะอ่างวดวันที่หนึ่งเดือนหกที่ผ่านมานะคะอ่ามันจะเข้านะคะ ชุดห้าสี่สี่ห้าล่างนะคะอ่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกเดือนหกนี้นะก็จะมีแนวทางมาฝากนะคะถ้าเป็นชุดเน้นนะคะก็เก้าห้าเนาะอ่ะอันนี้นะคะสำหรับหลวงพระบางก็จัดให้จะเป็นชุดเข้าวินใช่ไหมคะแล้วนะคะชุดวัดดวงไปเลยนะคะนั่นก็คือ หกเก้าเจ็ดนะคะหกเก้าหกเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดอันนี้นะคะจะเป็นแนวทางในชุดวันที่สิบหกเดือนหกปีหกสี่นะคะอันนี้ชุดใหม่นะของแอดหลวงพระบางนะคะหลายท่านถามมาก็จัดให้ส่วนนะคะชุดหนูผีพเนจรนะคะหรืออชีวิตยังมีหวังเนาะ ให้มางวดนี้นะคะหางเดียวเนาะสองห้าเก้าเนาะห้าเก้าเก้าห้าจะเป็นชุดสองตัวนะคะอันนี้บนล่างก็จัดเอาไว้ได้เลย ต่อมานะคะอ่ะเน้นๆนะคะรับรองเลยมาสามตัวตรงแน่นอนฝากไว้ในใจนะคะอ่ะให้มานะคะหนึ่งสี่สามกับหนึ่งสี่ห้าจะเป็นชุดเน้นๆนะคะล่างห้าหนึ่งกับห้าสองอันนี้ก็เน้นๆเช่นกันดังนั้นนะคะอยู่ที่เราชอบนะคะ ต่อมานะคะเม็ดเดียวนะคะแอดแจ็คนะคะให้มานะคะสี่แปดเนาะกลับด้วยก็อย่าลืมแปดสี่ละกันนะคะรัฐบาลเม็ดเดียวเลยงวดวันที่สิบหกเดือนหกนี้ก็เอาไปลุ้นกันนะคะหางเดียวแค่นั้น อ่าสำหรับนะคะสิ่งเล็กๆนะคะที่เรียกล็อกเนาะก็คือนะคะมีแนวทางมาให้อันนี้งวดที่ผ่านมานะคะเข้านะคะเก้าสองเจ็ดนะคะเก้าเจ็ดสองเข้าเก้าสองเจ็ดนะคะ อ่ะงวดนี้นะคะจัดให้มาเรียบร้อยนะหวยรัฐบาลนะคะงวดนี้เด่นสุดสามตัวบนเนาะเจ็ดสองสี่ สองสองสี่แล้วก็สองสองเจ็ดแต่วัดใจนะคะเจ็ดสองสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้ก็ ให้เพื่อนๆนะคะดูไว้นะคะตามต่อปู่สิงห์นะคะจังหวัดน่านเนาะ หรือปู่ธุดงค์นั่นเองนะคะเลขสามตัวนะคะบนเจ็ดสองสี่ล่างเจ็ดหกอันนี้เจ็ดหกเนี่ยจะเป็นตัวกันใช่ไหมคะซึ่งถ้านะคะอันนี้นะคะพระธุดงค์นะคะแต่ถ้าใครอยากลองถูกหวยสามตัวนะคะก็ลองเนาะเจ็ดสองสี่นะคะล่างแปดห้าลองเจ็ดหกนะคะอ่าอันนี้ก็ จะเป็นแนวทางมานะคะแต่มาฟันชนเจ็ดสองสี่นะคะจ๋าเลยจัดให้ ส่วนชุดเขยบุรีรัมย์นะคะเขยจัดให้นะคะอ่าไม่ให้ตามนะคะแค่ลงให้ดูเฉยๆอันนี้ก็ เป็นคอนเทนต์ของเขานะอ่าไม่ใช่จ๋าคิดเองนะคะอ่าให้มานะเจ็ดศูนย์สองนะคะชุดปักหลักนะคะสูตรหากินนะคะอ่า ต่อมานะคะถ้าเจ็ดนะคะไม่ดับงวดหน้าจะ หยุดนะคะและ จะหยุดลงอ่ะนะคะเก็บไว้เล่นมีนะคะชุดเจ็ดศูนย์สอง สองห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองเก้านะอ่ะต่อมานะคะ หลายท่านถามมานะคะว่าอ่ะชุดนะคะรูดหมดแผงตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะตอนนี้นะคะแปดห้าห้าแปดรูดหมดแผงแล้วนะคะตัวรองเนาะเจ็ดห้า เจ็ดสาม หกเจ็ดแล้วก็สี่สามนะคะอ่ะต่อมาอ่ะ ใครที่รอเลขอ่าแม่พุ่งนะคะแม่พึ่งนะคะอ่ะเลขดังพุ่มพวงดวงจันทร์ต้องขออภัยด้วยเนาะพูดผิดเนาะอ่ะเลขดังตอนนี้นะคะนั่นก็คือสองเก้ากับหนึ่งสามนะคะของแม่พึ่งเองนะคะอ่ะต่อมา สำหรับเลขชุดนี้นะคะสมเด็จพระสังฆราชนะคะจะอ่าเป็นองค์ที่ยี่สิบนะคะซึ่งอาจะเป็นเลขดังเลขชนเนาะสองสอง สองหกแล้วก็สองศูนย์เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเลขมงคลด้วยเลขชนนะคะ อ่ะสำหรับนะคะเลขดังแห่งปีนะคะศูนย์เก้าหกศูนย์เก้านะคะอ่าแล้วก็เจ็ดห้านะคะเป็นวันอานันทมหิดลนะอันนี้นะคะจะเป็นเลขมงคลเช่นกันนะเลขดังนะคะเลขมหามงคลนะคะสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดานะคะนั่นก็คืออ่า ราชินีของเรานะคะอายุท่านนะคะสี่สิบสามปีนะคะอ่าสองตัวสี่สามศูนย์สามแล้วก็ห้าสองหนึ่งนะคะ เม็ดเดียวงวดนี้นะคะจัดไปนะคะห้าเจ็ดแปดใครที่รอเลขเม็ดเดียวอยู่นะคะงวดนี้ก็จัดให้แล้วก็จัดไปเอาไว้ได้เลยสำหรับอีกหนึ่งชุดในวันนี้นะคะอ่าเปลี่ยนจากบทสวดแทบไม่ทันจากกุศลาเป็นต่ออายุเนาะเพราะอะไรนะคะอ่าอันนี้นะคะน่าจะได้ดูคลิปที่ผ่านมานะคะคือตายนะคะบุรีรัมย์นะคะคนตายขี่ซาเล้งเนาะก็คือว่าอ่า ผิดผิดตัวอ่าผิดคนนะคะอ่าอันนี้นะคะก็เลยฝากไว้นะก็เลยเป็นที่มาของอายุที่เป็นเลขดังสามแปดนะคะอะไรกันบ้างนะคะหลังจากที่ดูต้นฉบับที่ดูข้อมูลไปแล้วเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นเลขมงคลนะคะที่เกี่ยวข้องกับอ่าราชินีเนาะพระสุทธิดานะคะแล้วก็อ่าจะเป็นตัวเลขอื่นๆอ่ะ นะคะที่เข้ามาในวันนี้เนาะก็น่าจะถูกใจหลายๆท่านแต่จ๋าเชื่อว่า เอฟ ซี ของจ๋าน่าจะได้ลอตเตอรี่กันเก็บไว้ลุ้นกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วแหละนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะถ้ามีอยู่ในมือแล้วก็ รอลุ้นนะคะก็ติดไว้นะคะเอาไว้เป็นแนวทางนิดๆหน่อยๆเนาะลอตเตอรี่มันมีหลายรางวัลนะคะไม่จำเป็นว่าต้องมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะคะแล้วก็สองตัวท้ายนะคะอ่ะถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ยังมีลุ้นอ่าเลขสามตัวหน้าสามตัวท้ายหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ มันมีลุ้นนะคะ เยอะกว่ากับ อ่าเลขที่เราจะไปเสี่ยงโชคกับใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีกับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่กับ เอฟ ซี เก่าที่ยังคงรักจ๋านะคะแล้วก็เอ่อขอ สวัสดีนะคะขอสวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังคงรักจ๋าอยู่นะคะก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีทุกคนเนาะอ่ะยังไงนะคะงวดนี้ก็แปดห้าดังมากนะคะแปดห้ามาดังมากก็ ใครที่มีลอตเตอรี่อ่ะดีใจด้วยนะคะเพราะว่าลอตเตอรี่ไม่มีอ่ะลอตเตอรี่นะคะหกเจ็ดเกลี้ยงแผงนะหกเจ็ดเกลี้ยงแผงเก้าห้าเกลี้ยงแผงนะคะแปดห้าเกลี้ยงแผงนะแต่สี่เจ็ดกับห้าเจ็ดยังหาได้อยู่สี่เจ็ดห้าเจ็ด นะคะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะยังหาได้อยู่เพราะอะไรนะคะ เพราะว่ามีมีมีคนขายลอตเตอรี่เข้ามาในบ้านไงนะจ๋าเจออยู่นะคะอ่ะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆนะคะในงวดนี้กันเลยนะคะสวัสดีค่ะ